ไม่คิดไม่ฝันเลยทุกคนว่าช่องเล็กๆ อย่างพวกเราที่ทำกันสามพี่น้องอะจะมีเทศกาลอาหารเป็นของตัวเองเวลาที่เราทำคลิปพาทุกคนไปกินอ่ะเราตั้งใจทำมากเลยจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งในความสุขของเราอ่ะคือการได้กินของอร่อยๆเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ตามเราไปกินนะมีความสุขเหมือนกันแต่ก็เนาะความอร่อยของคนเรามันก็ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ไม่เป็นไรเลยค่ะใครที่อยากตามเราไปกินแต่ก็ไม่มีเวลาไปหลายๆที่ก็มาที่เทศกาลอาหารของเราได้เลยนะงานว่าต่อคิว
คือ นะ เรา แต่ ไม่ ที่ ชื่อ
Market X บนโลกนี้มีแต่ของน่าอีทและร้านที่เราพามาเนี่ยมีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นห่อหมกชอฉายเจ้าดังที่ย่างกันสดๆใหม่ๆจะมีเจ๊ฝนคนสวยจากยำแซ่บคือเป็นร้านแรกๆเลยอะที่ทำให้เราหัดทำต่อคิวไปก็ถ่ายวิดีโอไปร้านโทสต์น้องใหม่จากหาดวอนก็มาขอโทสนะบอกเลยว่าเด็กอ้วนถูกใจแน่นอนใครชอบกินอะไรเลิศๆสายถ่ายคอนเทนต์น้ำปั่นมงกุฎอันนี้ได้รูปชัวร์คนข้างรักชีสอย่างเราจะพลาดหรอยังไงก็ต้องมีร้านขนมเหรียญชีสยืดอยู่แล้ว
แต่ นั้น ใน ซิ่ง คลิป ร้าน หรือ น้ำ
บอกเลยว่างานของเรานะคะ มีครบเลยทั้งอาหารแล้วก็ขนมหวานขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะคอยดูเราคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจทำให้เรามีเทศกาลอาหารเป็นของตัวเองในวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเซ็นทรัลชลบุรีแล้วก็ทีมงานมอบโอกาสดีๆแล้วก็สถานที่ให้กับเรา
ขอบ ที่ จน แล้ว ที่
พวกเราตั้งใจกับงานนี้กันมากๆซุ่มทำกันมามากกว่า 4 เดือนถ้าใครที่ได้เห็นคลิปนี้เราอยากให้ทุกคนมางานนะเจอกันมาพูดคุยกันกินอาหารอร่อยๆของเรานะคะ
ท่าน มา งาน
ชื่อว่าต่อคิว Market X บนโลกนี้มีแต่ของน่าอีทที่ลานกิจกรรมหน้าเซ็นทรัลชลบุรีที่
จัด วัน
1-5 พฤศจิกายนวันที่3มีคอนเสิร์ต
แล้ว
Wow and Dog ด้วยนะฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กชวนเพื่อนๆมางานนี้แล้วมาเจอกันนะคะ
แล้วมากันเยอะๆนะ